ครับสวัสดีวันจันทร์นะครับวันนี้วันจันทร์ที่8เมื่อวานโดนหวยแหลกไปเรียบร้อย <laughs> โดนหวยกินไปเรียบร้อยแล้วครับก็วันนี้นะครับก็จะมา ให้ดูงานที่เพิ่งเสร็จนะครับที่เราเคยบอกว่าเมื่อสัก 4-5 วันที่แล้วนะครับที่ผมเจอปัญหาคือเรื่องยอยโซ่ตัวเล็กของเราเนี่ย เป็น มีปัญหาเพราะว่าส่งไปเมื่อเดือนที่แล้วมีลูกค้า ชนตรงนะครับมีแค่ชนตรงอย่างเดียว กับไอ้เครื่องเบนซินเนี่ยนะครับมันถอยออก นะครับก็รู้สาเหตุแล้วครับก็คือหมายความว่าสาเหตุมันก็คือตัวกิ๊บล็อกโซ่ข้อต่อเนี่ยนะครับ มันอ่อนไปโรงงานทำออกมามันอ่อนไปแต่เราเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะกลับกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวให้อธิบายให้ทุกท่านดูตัวจริงเลยโอเคครับ ครับผมก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับเล่นสะเพาแตกเลยเราก็เคลมใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับเห็นไหมครับ แรงบิดมันสูงมากนะครับ นะครับเล่นสะเพาเสียเลยแต่ตัวนี้เราเคลมให้ลูกค้าแล้วคือสาเหตุก็คือ นี่แหละครับผมตัวนี้ นี่ข้อต่อโซ่ นะครับตัวนี้กระเด็นหายไปแล้วนะครับ ข้อต่อมันจะมีตัวกิ๊บล็อกนะครับ ตัวกิ๊บล็อกคือเวลาเราต่อโซ่เข้าไปเนี่ยนะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์อะครับแล้วจะมีตัวเสียบล็อกไม่ให้ โซ่มันหลุดนะครับตัวนั้นมันอ่อน นะครับพอนั่นมันอ้าขึ้น พอมันอ้าขึ้นเสร็จ ไอตัวนี้บิดไม่ได้ศูนย์เลยครับแกว่งเลยนะครับก็มีปัญหา 4-5 ตัวล็อตนั้นนี่โอ้ 4-5 ตัวเละเลยมีตัวนี้หนักที่สุดครับเนี่ยครับเพลาแตกเลย เห็นไหมครับว่าแรงบิดของปั๊มน้ำที่อยู่ในท่อและแรงบิดเครื่องมันสูงมากนะครับนี่ขนาดเราใส่ยอยโซ่นะถ้าเป็นยอย ไอ้น็อตนี่คง มันขาดอยู่บ่อยอะครับเราเคยใส่น็อตแล้วมันขาดอยู่บ่อยเลยเปลี่ยนเป็นโซ่นะครับ นี่ครับแพงหน่อยแต่โอเคครับ ก็ยังให้ราคาลูกค้าเท่าเดิมด้วยนะครับก็มาดูตัวใหม่นะครับที่เราต่อให้ลูกค้าแล้วนะครับก็ส่งไป2ตัวแล้วเงียบนะครับ ใช้ได้ครับผม เพราะว่าเราทดสอบอยู่ที่นี่ก็เยอะเนี่ยเห็นไหมครับเป็นหลายตัวครับเนี่ยครับนี่ก็เคมาเราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ไปให้ลูกค้าเนี่ยครับนี่ไอตัวนี้ยังอยู่ จระบีเต็มเลย นะครับ นะครับผมตัวเล็กๆเนี่ยครับเนี่ยครับตัวสำคัญที่มันหลุดนะครับเป็นโซ่คู่นะครับไม่ใช่โซ่เดี่ยว มาดูตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่เราใส่ตัวใหญ่กว่าเก่าเลยที่ใส่กับเครื่อง มาให้โรงงานเขาแก้ก่อนผมก็ไม่มั่นใจด้วยแล้วผมก็คิดว่าตัวนี้มั่นใจสุดนะครับต้นทุนเพิ่มมาอีก300กว่าบาทโอเคไม่มีปัญหา นะครับขอให้ลูกค้าไปแล้วไม่ต้องมีปัญหาผมดีใจที่สุดแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับผมเปลี่ยนใหม่แล้ว เป็นยอยใหญ่กว่าเก่านะครับแล้วตัวนี้มันไม่เป็นตัวที่ใส่กับสี่สูบก็ไม่เป็นมีแค่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเดียวน่าจะกิฟล็อกเขาไม่ได้มาตรฐานนะครับแจ้งโรงงานไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็โอเคนะครับผมก็มาแจ้งงานที่บอกนะครับผมว่า มันมีปัญหาอะไรนะครับก็ให้ลูกสร้างความลูกค้าให้มั่นใจอีกทีนะครับว่าเรา พอเราเจอปัญหาแล้วตัวเดียวเรายังเฉยๆแต่พอขึ้นตัวที่2ตัวที่3เนี่ย นะครับผมจะต้องหาสาเหตุแล้ว นะครับ ว่าเพราะอะไรเครื่องก็เหมือนเดิมนะครับ Made in Thailand นะ ของเราใช้เครื่องผลิตในประเทศหมดนะครับ ไม่ได้เอาของจีนมาทำนะครับ แล้วนี่ก็มีปั๊มที่สมุย2ตัวเสร็จเรียบร้อยครับเหลือไวริ่งสายแล้วก็ไปติดตั้งให้สิ้นเดือน นี่ครับตู้ควบคุม2ตัวครับ2ตัว ครับเครื่อง6สูบอีกตัวนึงเครื่อง6สูบยังไม่ได้ทำเลยงานเยอะครับแล้วก็นี่มีเครื่องดีเซล อันนี้ถ้าลูกค้าอยากได้ดีเซลนะครับไม่ได้ขึ้นเขาทางราบเนี่ยผมก็จะจัดชุดอย่างนี้ให้ นะครับแต่ถ้าขึ้นเขามันจำเป็นต้องเบนซินครับรอบมันดีกว่าไอ้นี่ตัวนี้เร่งไม่ได้เลย นะครับผมรอบมันมาก็อยู่ประมาณเราทดมูเล่ได้แค่2 นิ้วครึ่งเอง เครื่องก็จะได้รอบอยู่ประมาณสัก1,800 รอบ นะครับแค่นั้นเอง นะครับ โอเคครับผมก็สมบัติชุมกระแสทีมงานนะครับ เดี๋ยวเจอกันชุดนี้ด้วยครับนี่ครับ เดี๋ยวถ่ายทำให้ดูนะครับกับตู้2ตู้ควบคุม solenoid valve 10 ตัว ครับผม